วันนี้ผมเซอร์ไพรส์มาก มีถึง8ตัว 8 ตัว 8 8 8 ตัว 8 8 8 ที่นี่ค่อนข้าง ฟรีสไตล์นะครับ เราจะเน้นให้กับบรรยากาศสบายๆแบบนี้ไม่ได้มีพิธีการมากนะครับ ขออุบไว้ก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่ชัยหน่อยครับ เรียนเชิญ brewmaster หมายเลข 1ของเรานะครับพี่พัฒน์พี่สาวที่น่ารักของเรานะครับพี่พัฒน์
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะเราอยากทำเบียร์ที่เป็นประสบการณ์ใหม่ ใช้วัตถุดิบใหม่ๆ มีรสชาติที่แท้จริงของต้นตำรับ และวันนี้เราก็ทำสำเร็จในแบบที่เราตั้งใจ จนมาเป็นคอนถมนิวอิงแลนด์ในวันนี้ค่ะ
จาก ที่ตรงนี้นะครับนครปฐมมุ่งหน้าสู่กรุงปารีส ไอเฟลทาวเวอร์
ใช่ใช่ใช่ครับ
ระหว่างทาง ผมเนี่ยกับพี่ต้นเนี่ยพี่ชายที่แสนดีของผมเนี่ย นั่งกินเบียร์ด้วยกันทุกวัน ทุกจังหวัดทุกประเทศ จนได้พบรสชาตินี้ขึ้นมา ผมเป็นส่วนเล็กๆเท่านั้นเองนะครับที่เดินทางและพบเจอเบียร์ที่ดี ทุกท่านอาจจะเดินทางแล้วเจอ กับเหตุการณ์อื่นๆที่ดีแบบผมเช่นกันขอบคุณครับ
ขอชนกับ New England IPA คอนถมด้วยนะครับวันนี้